สวัสดีค่ะ เรามาต่อที่ อี พี ที่สี่เลยนะคะ ในแถวต่อไปเราจะไม่ขึ้นตัวขั้นตรงนี้นะ เราจะถักโซ่ห้า โซ่ห้าเสร็จก็จะมาทำ F สี่หลักรวบ ลักษณะเหมือนแบบนี้ค่ะ หลักที่หนึ่ง ปลดค้างไว้ หลักที่สอง ปลดค้างไว้ หลักที่สามลงซ้ำกับหลักที่สองเมื่อกี้นี่ หลักที่สี่ลงในหลักที่สาม ปลดค้างไว้ ได้ครบสี่หลักก็รวบพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่สี่ F ลงใน F ของแถวที่แล้ว ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F ลงที่เดิม ฝั่งนี้ก็ทำโซ่สี่ แล้วก็สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ F ลงไป ปลดค้างไว้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ลงซ้ำกับหลักที่สอง แล้วก็หลักที่สี่ ลงในหลักที่สาม ได้ครบสี่หลักก็รวบ ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงในตัวขั้น แล้วก็โซ่ห้าค่อม ค่อมมาปักฝั่งนี้เลย นี่นะคะ หนึ่งช่วงลายในแถวนี้จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ ตรงจุดตัวขั้นของเราก็จะหายไป ก็จะเหลือโซ่ห้าแทนนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โซ่ห้า แล้วก็ F สี่หลักรวบ ค้างไว้ หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็รวบ โซ่สี่ F ลงใน F ของแถวที่แล้ว ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่สาม F ลงที่เดิม โซ่สี่ แล้วก็สี่หลักรวบลงฝั่งนี้ แล้วก็รวบ จบด้วยโซ่ห้า X ลงในตัวขั้น โซ่ห้า X ลงฝั่งนี้ นี่นะ ให้ถักไปเวียนรอบคอจนจบแถวนี้ค่ะ ถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้น ปกติตรงค่อมตรงนี้จะต้องเป็นโซ่ห้า แบบนี้ใช่ไหม แต่ในแถวนี้เราจะจบด้วยโซ่สอง แล้วก็ให้ F ลงไปตรงจุดเริ่มต้น ปลดสอง ปลดสอง เราจบแบบนี้ เพื่อในแถวต่อไปเราจะได้ขึ้นงานครึ่งเดียวเหมือนที่ผ่านมานะคะ ตรงตัวขั้น ขึ้นด้วยโซ่สาม F ลงในที่เดิม เราจะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะวนมาปิดอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ให้ x ลงในโซ่สี่ เห็นไหมคะ x ลงไปเลย โซ่สาม แล้วให้ทำ F สามหลักแบบนี้ลงใน F ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็ให้เราทำ F ตรงโซ่สามเนี่ยแทงลงไปเลย ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ โซ่สาม แล้วก็ F สามหลัก โซ่สาม X หนึ่ง สอง สาม F ลงในนี้สามหลัก หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม X ลงในโซ่สี่ ตรงนี้ก็โซ่เจ็ด แล้วก็มาทำตัวขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวขั้นลงในโซ่ห้าเลย F สองหลัก โซ่สอง F สองหลักลงในห่วงเดิม นี่คือหนึ่งช่วงลาย ลายมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เราจะทำเพียงแต่ว่าในจุดตรงนี้งานเราจะเริ่มขยายออก เราเลยต้องใช้โซ่เจ็ด แล้วก็มาพัก X ตรงโซ่สี่ แล้วขึ้นโซ่สามนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โซ่เจ็ด X ลงในโซ่สี่ โซ่สาม F ลงใน F แถวที่แล้ว สามหลัก โซ่สาม F ลงในโซ่สาม ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม F สามหลัก สอง สาม โซ่สาม X ลงในโซ่สี่ โซ่เจ็ด แล้วก็มาทำตัวขั้น F สองหลัก โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ให้ทำเวียนจนจบแถว เราได้ถักจนมาสุดแถว จบงานด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็ตามมาปิด F ตรงตัวขั้นอีกสองหลัก จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงในโซ่สาม ตรงจุดเริ่มต้น แล้วต่อไปก็จะขึ้นครึ่งเดียวเหมือนเดิมด้วยโซ่สาม F ลงในห่วงเดิม เราจะทำโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราทำโซ่เจ็ด เสร็จแล้วให้มาทำ F สี่หลักรวบแบบนี้ค่ะ ปลดค้างไว้ หลักที่สองลงซ้ำสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง พอหลักที่สี่ก็ลงถัดไป ได้ครบสี่หลักก็รวบ แบบนี้นะ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่สี่ F ลงไปหนึ่งหลักใน F แถวที่แล้ว ขั้นด้วยโซ่สาม F หนึ่งหลักลงที่เดิม พอมาถึงฝั่งนี้ก็โซ่สี่แล้วก็ F สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ F สี่หลัก ครั้งที่หนึ่งค้างไว้ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามลงด้วยกัน ครั้งที่สี่อยู่ริมสุด ได้ครบสี่หลักรวบ โซ่เจ็ดแล้วก็มาทำตัวขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงตัวขั้นบนนี้เลย หนึ่ง สอง โซ่สอง แล้วก็ F สองหลักที่เดิม ช่วงลายในแถวนี้เราก็จะได้แบบนี้ อีกหนึ่งครั้ง โซ่เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด F สี่หลักรวบ หนึ่ง ตรงกลางลงสองครั้ง ครั้งที่สามลงไป รวบ โซ่สี่ F ลงใน F แถวที่แล้ว โซ่สาม F ลงที่เดิม ฝั่งนี้ก็โซ่สี่ F สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบ โซ่เจ็ด มาทำตัวขั้น หนึ่ง สอง โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ให้ทำแบบนี้วนรอบแถวค่ะ เราจบงานแถวนี้ด้วยโซ่เจ็ด แล้ว F ลงสองหลักปิดตรงตัวขั้น จบด้วยโซ่หนึ่ง F ลงในโซ่สาม ดึงขึ้นมา ดึงผ่านหมดเลย แถวต่อไปเราก็จะทำเหมือนแถวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นงานด้วยโซ่สาม แล้ว F ลงที่เดิม ตัวขั้นเราก็ขึ้นครึ่งเดียวเหมือนเดิม โซ่เจ็ด แล้วก็ไป X ลงในโซ่สี่ ดูแถวนี้ประกอบค่ะ ขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F สามหลัก F สามหลักลงใน F แถวที่แล้ว โซ่สาม F หนึ่งหลักลงในโซ่สามตรงนี้ มาฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน โซ่สาม F สามหลักลงใน F แถวที่แล้ว โซ่สาม X ลงในโซ่สี่ นี่ก็โซ่เจ็ดแล้วตัวขั้น ตัวขั้นก็ทำเป็นแล้วเนาะ โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม นี่นะช่วงลายในแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ให้ทำไปโดยรอบจนจบแถวแล้วมาปิดอีกครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ค่ะ เราถักจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานด้วยโซ่เจ็ดแล้วก็มาปิดตรงตัวขั้นอีกสองหลัก โซ่หนึ่งแล้วก็ F ลงในโซ่สาม ดึงผ่าน ในแถวต่อไปขึ้นงานครึ่งเดียวเหมือนเดิมด้วยโซ่สาม F ลงที่เดิม ในแถวนี้เราก็จะทำเหมือนแถวนี้นะคะคือโซ่เจ็ดแล้วก็สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด F สี่หลักรวบลงไป หลักที่หนึ่ง หลักที่สองค้างไว้ค่ะหลักที่สามลงซ้ำกับหลักที่สองแล้วก็หลักที่สี่ลงริม ได้สี่หลักก็รวบ ขั้นได้โซ่สี่ F ลงใน F แถวที่แล้ว เราจะไม่ขั้นโซ่สามแต่เราจะขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็ F ลงที่เดิม ลูกสับปะรดจะขึ้นตรงนี้นะคะแถวต่อไปมาฝั่งนี้ก็ทำโซ่สี่แล้วก็ F สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ F ลงไปสี่หลัก หนึ่งค้างไว้ สอง สามอยู่ด้วยกันหลักที่สี่อยู่ริมได้ครบสี่หลักรวบ โซ่เจ็ดแล้วก็ตัวขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวขั้น F สองหลักทำเป็นแล้วเนาะตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ลายนี้จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะขั้นด้วยโซ่ห้าไม่ใช่โซ่สามเหมือนที่แล้วมานะ ทำให้ดูหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้โซ่เจ็ดแล้วก็ F ลงไปในนี้สี่หลักรวบ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบ ขั้นด้วยโซ่สี่ F ลงใน F แถวที่แล้ว ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่ห้า F ลงที่เดิม มาฝั่งนี้ก็โซ่สี่ แล้วก็สี่หลักรวบแบบนี้ รวบ จบด้วยโซ่เจ็ด ทำตัวขั้น นี่ค่ะ แถวนี้ก็จะออกมาได้แบบนี้ ให้ทำไปจนจบแถวค่ะ เราจบงานด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็ตามมาปิดตัวขั้นอีกสองหลักด้วย F นะคะ จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงในโซ่สามตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่าน ในแถวต่อไปเราจะเริ่มขยายช่วงนี้ ซึ่งก็จะเหมือนกับแถวนี้นะคะ ก็คือ ตัวขั้นเนี่ยเราจะทำสามคู่ขั้นด้วยโซ่สอง เราจะขึ้นตรงกลางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ด้วยโซ่สามแทน F หลักแรก F หลักที่สองลงไปนี่คือคู่แรกนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม เราจะขึ้นแค่สองคู่ก่อน เดี๋ยวเราจะวนมาปิดอีกคู่ที่เหลือนะคะ ตรงนี้เราจะถักโซ่เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ให้ F ลงในโซ่ห้าเนี่ย เป็นจำนวนเก้าหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ F หลักแรกโซ่หนึ่ง F หลักที่สองโซ่หนึ่ง หลักที่สามโซ่หนึ่ง หลักที่สี่โซ่หนึ่ง หลักที่ห้าโซ่หนึ่ง หก โซ่หนึ่ง หลักที่เจ็ดโซ่หนึ่ง หลักที่แปดโซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่เก้า ได้ครบเก้าหลักก็โซ่เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ไปทำตัวขั้นสามคู่ คู่ที่หนึ่ง F ลงไป ขั้นด้วยโซ่สอง คู่ที่สอง F สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง F หลักที่สาม นี่นะคะ ตรงตัวขั้นจะได้ F สามคู่ขั้นด้วยโซ่สอง โซ่เจ็ด แล้วก็มาทำ F ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เก้าหลัก ทำไปโดยรอบจนจบแถว เราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้น จบงานด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็มาปิด F อีกสองหลักลงในจุดเริ่มต้น จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงในโซ่สาม ดึงขึ้นมา ดึงผ่าน ในแถวต่อไปเราจะเริ่มทำแยกซ้ายแยกขวาแบบนี้เลย เราจะขึ้นตรงแยกขวาก่อนครึ่งหนึ่งด้วยโซ่สาม แล้ว F ลงที่เดิม แล้วก็ข้าม F มาทำแยกฝั่งซ้ายเลยนะ สองหลักลงในช่องนี้ ตรงตัวขั้นก็เป็นแล้วเนาะ โซ่สอง แล้วก็ F สองหลักลงที่เดิม ในลูกสับปะรด ก่อนไปเราจะทำโซ่ห้า X ลงในช่องแรก ข้างในสับปะรดเราจะเดินโซ่สามหมดเลย หนึ่ง สอง สาม X ลงช่องถัดไป ในลูกสับปะรดเราจะได้เจ็ดห่วง ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมาทำตัวแยกฝั่งขวา หนึ่ง สอง ขั้นได้โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม แล้วก็ F ลงในช่องนี้ทำแยกฝั่งซ้าย สอง โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม นี่นะ ตัวขั้นก็จะได้แยกซ้ายแล้วก็แยกขวา ข้างในสับปะรดจะได้เจ็ดห่วง เดินได้โซ่สามหมด ตรงขั้นตรงนี้โซ่ห้า โซ่ห้า ให้เราทำแบบนี้ เวียนรอบจนจบแถวค่ะ ถักเวียนรอบจนมาจบแถวนี้ จบงานด้วยโซ่ห้า แล้วก็มาปิดตัวขั้น อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ ด้วย F สองหลักลงไป จบด้วยโซ่หนึ่ง F ลงในโซ่สาม ดึงผ่าน ในแถวต่อไปเราก็จะขึ้นงานเหมือนแถวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นด้วยโซ่สาม F ลงไป แล้วก็ข้ามมาทำจุดแยกฝั่งนี้เลย หนึ่ง สอง F สองหลักลงไป ในแถวนี้เราจะถักโซ่สี่ X ลงห่วงแรก โซ่สาม X ในลูกสับปะรดก็โซ่สาม X หมดเลย ในลูกสับปะรดเราจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ฝั่งนี้ก็ทำโซ่สี่แล้วตัวขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวขั้นก็เหมือนแถวนี้เลย หนึ่ง สอง โซ่สองลงที่เดิมสองหลัก แล้วก็ข้ามมาทำตัวขั้นฝั่งนี้ ช่วงลายของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ โซ่สี่ แล้วก็โซ่สามในลูกสับปะรดจะมีหกห่วง ขึ้นด้วยโซ่สี่แล้วมาทำจุดแยกฝั่งนี้ จุดแยกก็ทำเหมือนกันนะคะ กับแถวที่แล้ว ให้เราทำแบบนี้เวียนรอบจนจบแถวแล้วมาปิดอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้น จบงานด้วยโซ่สี่ แล้วมาตามปิด F อีกสองหลักที่เหลือ จบงานด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงโซ่สาม ดึงผ่านหมดเลย แถวต่อไปขึ้นโซ่สาม ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ F ลงไปหนึ่งหลัก แล้วก็ข้ามมาทำตัวขั้นฝั่งนี้ โซ่สอง F ลงไปสองครั้ง โซ่สี่ แล้วก็ X ลงห่วงแรก ในลูกสับปะรดโซ่สาม X โซ่สาม X หมดเลยนะคะ แถวนี้เราจะเหลือสับปะรดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห่วง ขึ้นโดยโซ่สี่แล้วไปทำตัวขั้นฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวขั้น แยกขวา แล้วก็ F ไปแยกซ้ายเลย นี่ค่ะ ช่วงลายของแถวนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ โซ่สี่ ในห่วงสับปะรด ก็โซ่ สาม เอ็กซ์ จะมีทั้งหมดห้าห่วงนะในแถวนี้ ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่สี่ แล้วมาทำตัวขั้น จะทำลูกสับปะรดก่อนจะไปก็โซ่สี่ แล้วก็ X ลงในทุกๆห่วงนะ ให้ทำไปโดยรอบ แล้วก็มาปิดอีกสองตัวตรงตัวขั้น เราถักจนมาถึงจุดจบงาน จบด้วยโซ่สี่ แล้วก็ F มาปิดอีกสองหลักตรงจุดขั้น จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงโซ่สามตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่านหมดเลย นี่นะ ในคลิปนี้เราก็ขอค้างไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะทำการขยายลายกันค่ะ สับปะรดก็จะขึ้นตรงระหว่างกลางนะคะ ตรงนี้ก็จะถูกปิดลูกสับปะรดไป แล้วเราจะทำการเชื่อมวงแขนค่ะ อย่าพลาดนะในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ